ชมพู่และน็อตชวนลูกๆแต่งตัวรับฮาโลวีน น้องแอบิเกลน่ารักยิ้มสู้กล้อง มีแต่ความบันเทิงจริงๆค่ะสำหรับครอบครัวของคุณแม่ลูกสามชมพู่อารยากับสามีน็อตวิศรุตและลูกๆทั้งพี่ชายฝาแฝดสายฟ้าพายุที่ตอนนี้อายุครบ 5 ขวบแล้ว และน้องสาวคนเล็กน้องแอบิเกลในวัยแบเบาะ 5 เดือน โดยล่าสุดชมพู่ได้โพสต์ภาพความน่ารักของครอบครัวที่พากันแต่งตัวต้อนรับวันฮาโลวีน และทุกคนก็จัดเต็มมากๆค่ะ ใส่ชุดเหมือนกันทั้งบ้าน แล้วก็ถ่ายรูปเล่นกันสนุกสนาน และเห็นทีคนที่ให้ความร่วมมือและน่ารักมากๆนั้นก็ต้องยกให้กับน้องแอบิเกล ลูกสาวตัวน้อยหน้าแป้นแล้นน่ารักยิ้มสู้กล้องทุกรูปเลย น่าเอ็นดูจริงๆค่ะ นี่แค่ซ้อมๆยังขนาดนี้ ครอบครัวรังสีสิงห์พิพัฒน์วันจริงจะจัดเต็มกว่านี้แน่นอนค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ